ของน้อง อ่ะเข้ามาอ่ะน้องๆมา
อ้าวอ้าวรับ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  อ่ะ
จ้า
สาธุสาธุสาธุอ่ะถวายเลยทีเดียวลองดู
สาธุ
นะครับสาธุสาธุ
ธุ
สา
สาธุ อิทังบุญญพลังผลบุญใดท่านทั้งหลายร่วมกระทำบำเพ็ญและในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นวาระปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญประสงค์สิ่งใด ได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสียจันไรวินาศสันตุ ขอเจริญเป็นอายุวรรณะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติเกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษยสมบัติสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกคนทุกอย่างไม่สุดไม่คลายจนไปจากพระพุทธพานสาธุสาธุขอร่ำรวยร่ำรวยนับจากนี้เป็นไปสาธุสาธุขอทุกสิ่งทุกอย่าง รวยทรัพย์รวยปัญญารวยเพื่อนรวยเพื่อนพ้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสุปปะยัญญนะสัมปันนังสารีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะพุทธมิธัมมัสสะพุทธมิสังฆัสสะพุทธมิข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพเจ้าขอถวายบิณฑบาตนี้สำเร็จแก่พระสงฆ์ผู้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพระพุทธานุภาพธรรมวาทสังฆานุภาพความเกิดเกิดชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปขอบิณฑบาตนี้สำเร็จแก่พระพุทธองค์ผู้เป็นอนุสงฆ์สำใหญ่ให้แก่เหล่าญาติโยมทั้งหลายที่มีความศรัทธาในพระพุทธองค์ได้นำอาหารมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ขอให้คนทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขความเจริญด้วยกันทั้งปวงสาธุสาธุอ่ะนี่ถวายพุทธนั้นมานั่งหลวงพี่จะพูดให้ฟัง จะได้ไม่ปวด เมื่อวานเนี่ยหลวงพี่ได้คุยให้เราฟังถึงเรื่อง คำว่าศีลบริสุทธิ์ วันนี้หลวงพี่จะพูดให้ฟังเลยนะ คือน้องๆเนี่ยเขาก็มาช่วยเขามา โกยหินเนี่ยสองคันรถทีเดียวนะครับเพื่อวางที่ศาลากรรมฐานเพื่อจะเอาหินก้อนใหญ่มาลง แล้วก็ได้ช่วยสิ่งต่างๆมากมายสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นกรรมฐานเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีกรรมฐาน กรรมฐานตรงนี้เขาเรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกจาคานุสติกรรมฐาน คือเราได้สละแรงกายแรงใจสละเงินสละเวลานะครับซึ่งเป็นการสละที่ได้ยากยิ่ง ถึงกรรมฐานพวกนี้นะ ทุกคนก็ทำกันได้ทั้งนั้นในพุทธศาสนิกชนเพียงแต่ว่าถ้าไม่มีคนชี้แนะว่านี่คืออะไรเราก็ไม่รู้จักเหมือนเราไม่รู้จักธรรมะ เราไม่รู้จักธรรมชาติพระเจ้าจะมีหรือไม่มีธรรมะมันก็มีอยู่นั่นแหละแต่ไม่มีใครสามารถที่เข้าไปรู้เห็นได้เพราะว่ามีปัญญาไม่พอ นะเหมือนเราทำความดีเราไม่รู้เรานี่แค่ทำความดีแต่เมื่อทำความดีแล้วก็ไม่ใช่จะไป ทำทานเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไป สวรรค์ได้ทำทานมากมาขนาดไหนก็เป็นนรก ถ้าเราวางจิต ผิดเพราะตัวที่ไปคือจิต นะครับ จิตอันเกิดจากการกระทำเพราะงั้นถ้าเราเข้าใจนี้เราต้องได้รับการอบรมจิตเพราะฉะนั้นอย่างน้องๆมาช่วยอย่างหลวงพี่เหมือนกันทำอะไรมามากมายหรือว่าจะต่อเป็นสร้างเจดีย์ทองคำหรือพระองค์ใหญ่มโหฬารก็ลงนรก ถ้าวางจิตผิด เข้าใจไหมฮะเพราะงั้นสิ่งนี้เขาเรียกว่าทานทานนี่เป็นอยู่ฟากหนึ่ง แต่วางจิตผิดหรือถูกก็อยู่อีกฟากหนึ่ง งั้นเราต้องนำทานนี่เขาเรียกจาคานุสติมาเป็นที่ตั้งเขาเรียกกรรมฐานเพราะว่ากรรมฐานคือที่ตั้งแห่งใจว่าอย่างเช่นวันเนี้ยเรามาถวายเงินอย่างเงี้ยถ้าแกตายตอนเนี้ยแกไปมืดสว่างโลก
มัน
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยผมก็ไปที่สว่างครับ
ทำไมถึงรู้ว่าไปสว่าง
เพราะผมกำลังคิดอยู่ว่าคงได้มาทำ
นะฮะ หนุ่มว่าไง
อืม
คิดว่าถ้าตายตอนนี้ไปมืดสว่างด้วยความปลื้มปิติใจในการได้ทำอย่างเงี้ย
ไปสว่างเหมือนกันครับเพราะได้ทำ
ใช่ไหมต๋องล่ะ ถ้าเกิดตายตอนนี้ต๋องไปมืดสว่าง
มองไปสวรรค์
ใช่ไหมวันไปมืดสว่างถ้าตายตอนนี้ถ้าเกิดตายอย่างเงี้ย นะหนึ่งคิดว่าไหม เพราะงั้นคำว่าตายนี้เราไปสว่างเพราะอะไรฮะเพราะจิตเรามีที่ตั้ง ว่าตอนนี้เป็นเรื่องของความดีที่เราทำ นะฮะจิตเรามีที่ตั้งนี่เขาเรียกว่ากรรมฐานคือมีที่ตั้งแห่งจิตตัวนี้แหละเขาเรียกกรรมฐานแท้ แต่ปัญหาว่ากรรมฐานเรามัน อ่อนกรรมฐานเราไม่ไม่แน่น ถ้าเรามีปัญญารู้อย่างเงี้ยอย่างนี้ตายแล้วไปสว่างและที่ความเลวๆที่เราทำมาแต่ก่อนเก่ามันไม่สามารถกระชากเราลงนรกหรือ ซึ่งเราก็รู้แต่ใจว่ามันกระชากไม่ได้ถ้าตายแล้วกูไปสว่างแน่นี่คือความรู้เขาเรียกญาณทัศนะ นี่คือเรียกญาณทัศนะญาณทัศนะคือความรู้ที่เกิดขึ้นมา เป็นธรรมะตรงนี้เลยเราก็คือสว่างเลย เข้าใจไหมฮะ ซึ่งเราเห็นชัดด้วยปัญญาเราเอง หลวงพี่เป็นแค่ผู้ชี้ อย่างนี้เราเห็นชัดไหมฮะ เลยชัดด้วยปัญญาเองธรรมะเนี่ยเราจะรู้ชัดด้วยปัญญาเองไม่ใช่เป็นการเชื่อ ใช่ไหมฮะอย่างต๋องก็รู้ว่าถ้าต๋องตายตอนนี้อู้อย่างกูไปสว่างแน่หรือตายตอนแบกทรายก็ไปสว่างเหมือนกันเพราะว่าเราทำเพื่อผู้อื่นงั้นการทำเพื่อผู้อื่นมีที่ตั้งนี้เขาเรียกเป็นผู้ ที่มีจาคานุสติกรรมฐานจาคาคือการสละการสละให้ผู้อื่นเนี่ยยังไงก็ไปสว่างเป็นภูมิจิตที่ดีนะฮะความเลวทั้งหลายทั้งปวงไม่งั้นองคุลิมาลฆ่าคนเป็นพัน พันกว่าด้วยแรกๆไม่ได้นับ นะครับ ยังเป็นพระอรหันต์ได้เลย เพราะฉะนั้นความผิดของเราเล็กน้อยที่ผ่านมาเล็กน้อยมันเป็นสัญชาตญาณหลวงพี่จะทำความระยำทำความที่จะทำความเลวทรามเยอะแยะนะครับทำไมมันรู้ทำอะไรได้เยอะแยะโดยที่พี่ไม่ได้ไปเรียนนักธรรมเอกนักธรรมโทนักธรรมตรีอะไรอย่างที่เขาเรียนขนาดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงเข้าใจธรรมชาติได้ นะครับนั่นเพราะว่าเป็นภูมิปัญญาที่สะสมมานาน นะฮะมันแตกขึ้นมาได้ งั้นเนี่ยเรารู้แล้วยังไงเราก็ไปสว่างถ้าตายตอนนี้ นะครับตรงนี้เลยครับ ถ้าเรามีปัญญาไม่ตายตอนนี้หมดเลยดีกว่าไปสว่างแน่ เพราะเดี๋ยวกลับไปไม่แน่ไปมืดได้ ยังไงตอนนี้มีญาณรู้ว่าไปสว่างแน่เพราะว่ามีความ ตรงนี้เขาจะเกิดกรรมฐานเราต้องเกิดการชี้แนะขึ้นมา ชี้แนะว่า ให้ระลึกว่ายังไงเราก็ไปสยังไงเราก็เราก็ต้องเราไปสว่างตอนนี้ยังไงเราก็ต้องตายแน่ อาจจะสิบปีตายยี่สิบปีตายสามสิบปีตายยังไงก็ต้องแก่ซึ่งมันเห็นอยู่แล้วคนแก่เราก็แก่เราจากเด็กมาเป็นหนุ่ม มันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเหมือนเติบโตขึ้นแต่นั่นคือแก่ขึ้นแก่ขึ้นจากช่วงหนึ่งแล้วก็สลายไปมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเพราะงั้นที่สุดแล้วเราต้องดับแล้วถ้าดับวันนั้นเราไม่รู้ว่าไปมืดหรือเปล่าถูกต้องไหมแต่วันนี้เรารู้ว่าถ้าไปเราไปสว่างแน่อันนี้เขาเรียกญาณทัศนะคำว่าญาณทัศนะมันจะเห็นแจ้งตลอดตั้งแต่ต้นเนี่ยจนถึงตาย พอตายเนี่ยเราไปสว่าง นะครับ ความรู้สึกเช่นนี้เราถึงต้องมีกรรมฐานกรรมฐานตัวนี้เลยก็นึกถึงกุศลทานไปตลอด ตอนนี้เขาเรียกนึกถึง จาคานุสติกรรมฐาน มันเป็นกรรมฐานกองหนึ่งในอนุสติทั้งสิบของพุทธศาสนา นะครับ คนรู้ตรงนี้มันน้อย นะครับถึงรู้เขาก็ไม่ค่อยอธิบาย เพราะอธิบายไม่ถูก อธิบายไม่เป็นไม่สามารถสื่อความหมายมาได้มันเป็นแค่สมมุติแต่ถ้าเรารู้อย่างนี้โดยตัวเราเองเพราะงั้นเรารู้แล้วยังไงเราก็ต้องตายเมื่อเราต้องตายเราก็จำเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราได้ทำกุศลไว้ นะครับพระยาพญายมราชบอกว่าขอให้แกนึกได้ว่าเธอเคยทำความดีให้อาหารเนี่ยตักข้าวให้แม่สักช้อนเนี่ยนึกได้หรือเปล่า ถ้าผ่านสำนักอะ แค่นึกได้แค่นั้นในชีวิตครั้งเดียวเนี่ยไปเป็นเทวดา พญายมราชท่านพูดอย่างนั้นนะครับพูดกับอาจารย์หลวงพี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เรามาทำเนี่ยหลวงพี่ถึงให้อาราธนาพญายมราชมาเป็นโปรแกรมแห่งจิตที่เราตั้งนั่นแหละยังไงถ้าเราเสียชีวิตนี้ไปเราก็ไม่ต้องไปตกนรกแน่นี่หนึ่ง ถ้าเราต้องจำเป็นต้องผ่าน นอกจากเราทำเลวสุดๆที่เลวซ้ำๆซากๆที่ทำให้จิตใจเราอยู่ในในด้านมืดอันนี้เราตายปุ๊บเราไปอเวจีเลยอันนี้ท่านช่วยไม่ได้เพราะไม่ผ่านสำนัก นะครับไปพักอยู่ที่อเวจีนี่มันพักอยู่นาน นะฮะแต่พอครบกำหนดก็ต้องมาตัดสินตัดสินถึงจะได้เสวยบุญ นะฮะแต่ถ้าเราไม่มาแล้วด้วยความทุรนทุรายตัดสินก็ต้องกลับไปสู่นรกอีกขุมต่างๆอีกสามร้อยกว่าขุม ซึ่งมันนานมากกว่าจะออกนรกได้มาเป็นเปรตอีกนานจากเปรตมาเป็นอสุรกายอีกนานจากอสุรกายมาเป็นเดรัจฉานอีกนานจากเดรัจฉานจากเดรัจฉานเล็กมาเป็นเดรัจฉานใหญ่จนใกล้ชิดกับคนถึงจะได้เป็นคนนั่นมันมันยากมาก ถ้าดกตกในอบายนี่ยากมาก นั้นตรงนี้มันเป็นแค่เขาพูดออกมาจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ญาณทัศนะเกิดขึ้นเรานี้เราไปสว่างเพราะงั้นเมื่อกี้ที่เราขอเชิญมาก็เพื่อให้ท่านจดจำไว้ก็เป็นโปรแกรมจิตเรานี่แหละอีกเราสร้างโปรแกรมไว้เช่นนี้ท่านมาหรือไม่มาเรื่องของท่านแต่เราได้พูดไปแล้วประกาศไปแล้วนะฮะ เมื่อถึงวันที่ถ้ามีสำนักพญายมจริงมีนรกจริงอย่างน้อยพอเราต้องไปอยู่ตรงนั้นและพวกเราได้อยู่ในพุทธศาสนิกชนที่มีจิตใจมาช่วยอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ลงหรอก นะครับมันไม่ตรงอเวจีซะทีเดียวเพราะมันมีความยับยั้งชั่งใจในความชั่วชั่วที่ขีดสุดมันแค่ชั่วชั่วพอรับได้ เหมือนกับร้อนกับเย็นน่ะร้อนเป็นไฟมันก็อุ้ยไม่ได้เย็นจัดก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้ามันอยู่กลางๆพออยู่ได้มันก็อยู่ตรงนั้นฉะนั้นมันยังไงมันก็ไม่เป็นที่สุดเพราะนรกที่สุดของความของของความร้อนนะครับคือความลำบากสวรรค์เป็นที่สุดของ ความสบายนั้นเรามนุษย์ตรงกลางๆเรารู้ทั้งสุขและทุกข์ ทุกข์มาทางนรกสุขมาทางสวรรค์แต่ทั้งสุขและทุกข์แล้วก็เป็นมนุษย์ที่อยู่กลางๆมันก็อยู่ในวัฏฏะเขาเรียกภพทั้งสาม ยังไงต้องกลับมาเกิดมันเกิดการเวียนว่ายอย่างเงี้ยแต่พูดว่าเราว่าการเวียนว่ายนี้ทำเกิดทุกข์ ให้เรารู้จักออกมาจากตรงนี้ซะการออกที่นี้ไม่ใช่ดับสูญแต่มันอยู่อีกสภาพหนึ่งที่เราคาดไม่ถึง และเรารู้ไม่ได้ปัญญาเรามีไม่พออันนี้ไว้ยกตัวอย่างไว้วันหลังเพราะงั้น เราไม่ต้องนะโลดทำนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่